อย่า
ให้ฉันถ่ายด้วยคนสิ พอดี ฉันก็อยากจะมีรูปแต่งงานกับเขาบ้างอะ
ทำไมต้องเป็นพวกแกสองคนที่ทรยศไป ฉันจะต้องเสียคนที่ฉันรักสองคนไปในเวลาเดียวกัน ทำไม
ฮัลโหลปลาย ฉันกลับมาไทยแล้วนะ
จริงดิ แล้วแกอยู่ไหนมาเจอกันหน่อยสิ
ได้จ้ะ คิดถึงแกจังเลย ไม่เจอกันตั้ง2 ปี
นั่นสิ ฮัลโหลค่ะที่รัก
ไปออกมาหาพี่หน่อยสิ
ค่ะ บีม แกไปกับฉันสิ เดี๋ยวฉันจะแนะนำแฟนให้แกรู้จัก
จ้า ไป แป๊บนึงนะแก เดี๋ยวฉันรับสายก่อน แกไปก่อนเลยนะ ฮัลโหลค่ะ
พี่เติร์ด อะไรคะเนี่ย
พี่ให้ บาย แต่งงานกับพี่นะ
ค่ะ
ค่ะ พี่เติร์ด ยินดีด้วยนะปลาย
นี่บีมค่ะ เพื่อนสนิทมาที่อยู่ต่างประเทศที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเติร์ด
สวัสดีครับ
บีม แกเห็นด้วยไหมที่ฉันเลือกแต่งงานกับผู้ชายคนนี้
ไม่เห็นด้วย ฉันล้อเล่นน่ะ
ยิ้มหน่อยครับทั้งคู่ โอเคครับ สวยมากเลย อบเอวหน่อยครับ อบเอวหน่อยครับ เจ้าบ่าว3 2สวยมากครับ
ไป ให้ฉันถ่ายด้วยคนสิ พอดี ฉันก็อยากจะมีรูปแต่งงานกับเขาบ้างน่ะ ให้ฉันถ่ายด้วยคนเถอะนะ นะ พี่เติร์ดปล่อยนะ ปล่อย โอ๊ย
นี่บิมคิดจะทำอะไร
พี่นั่นแหละ ต้องการอะไร พี่จะแต่งงานกับเพื่อนสนิทบีมอยู่แล้ว พี่จะมาบอกรักบีมเพื่ออะไร พี่เห็นผู้หญิงอย่างเราเป็นแค่ของเล่นเหรอ คิดว่าตัวเองเท่มากหรือไง
ก่อนที่เราจะคบกัน พี่ก็บอกแล้วนี่ว่าพี่มีแฟนแล้ว และตอนนี้ บิมต้องการอะไร
ได้ งั้นบีมจะไปบอกปายเดี๋ยวนี้แหละ ว่าผู้ชายที่เขารัก ทรยศเขา
บีมบีมบีม ให้เวลาพี่หน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ทุกอย่างเอง นะบีม
ฮัลโหลที่รัก บีมรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ ที่รักมาหาบีมหน่อยสิ
พี่มีนัดกับปายแล้ว พี่ไปหาบีมไม่ได้หรอก
ที่รัก งั้นที่รักช่วยซื้อยามาให้เขาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเลิกงานพี่ซื้อไปให้
ขอบคุณค่ะ แก เป็นไง เสียงแฟนฉันหล่อไหม สงสัยเมียเขาคงยังไม่รู้แน่เลยว่าผัวเขาน่ารักขนาดนี้
เฮ้ยบีม นี่แกคบกับคนที่เขามีแฟนอยู่ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ล่ะแก ก็ เขาบอกฉันว่าเขาไม่ได้รักเมียเขาแล้ว เขาแต่งงานกันเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์แค่นั้นแหละ ปาย แล้วถ้าวันหนึ่งสมมุติว่าแกรู้ว่าพี่เติร์ดมีชู้ แกจะทำไง แกจะไปแย่งพี่เติร์ดคืนไหม
นี่แกพูดอะไรของแกอะ พี่เติร์ดเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก
ปาย แกช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยสิ
แต่ฉันนัดกับพี่เติร์ดไว้แล้วว่า
ไปส่งฉันแป๊บเดียวเองนะ แกไม่อยากเจอแฟนฉันหรอ
เออก็ได้ งั้นเดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อน
อืม นั่งรอนะ
เอาบีม
พี่เติร์ด ทำไมบีมกลับมาครั้งนี้พี่ทำตัวห่างเหินจากบีมจัง พี่ไม่คิดถึงบีมหรอ
บีม อย่า บีม อย่า
ปาบีม เราไปกันเถอะ อ้าวพี่เติร์ดมาถึงแล้วเหรอคะ
ก็พี่คิดถึงปายไง พี่ก็เลยรีบมาหา ปายทำไมน่ารักจัง
เอาบีม แกไม่ให้ฉันไปส่งแล้วเหรอ
ไม่ต้อง ไป ไปแกอยู่ไหนไปออกมาสิไป ไป
บีม
ไป แกอยากรู้ไม่ใช่หรอ ว่าแฟนฉันคือใครอ่ะ
ไป บีมเขาเมาแล้ว พี่ว่า พี่ส่งเขากลับบ้านดีกว่า ไป
เฮ้ย พี่กัด พี่เติร์ด ทำไมพี่เห็นว่าไปสำคัญกว่าบีมล่ะ อะไรก็ไป อะไรก็ไป แล้วบีมล่ะพี่เติร์ด บีมล่ะ
บีม นี่แกพูดอะไรของแกอะ
ไป อย่าไปฟังคำพูดของคนเมาเลย บีมกลับ
ไม่ไป คนนี้ไงแก แฟนฉันอะ นี่แหละ แฟนฉัน
พี่เติร์ด นี่พี่คบกับบีมเหรอ ตอบไปมาสิพี่เติร์ด ตอบ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้กับปาย บีม แกรู้อยู่แล้วทำไมแกไม่บอกฉันน่ะ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
ไปฟังพี่ก่อนนะ นะไป
ทำไมต้องเป็นพวกแกสองคนที่ทรยศไป ทำไม ฉันจะต้องเสียคนที่ฉันรักสองคนไปในเวลาเดียวกัน ทำไม
ไป ฉันคิดว่า ให้แกรู้ความจริงวันนี้ ดีกว่าปล่อยให้มันหลอกแกไปเรื่อยๆ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเห็นแก่ตัว มันไม่ยอมปล่อยมือใครเลยนะแก ไป ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกความจริงกับแก ฉันพยายามให้มันเลือกแล้ว แต่มันก็เฉยๆมาตลอดเลย
พี่มันเห็นแก่ตัว ออกไปจากชีวิตเราสองคนเลยนะ ออกไป
เพราะบิมเนี่ยแหละทำให้เรื่องมันวุ่นวายขนาดนี้
อ๋อไอ้นี่ เป็นเพราะแกนั่นแหละ ที่ไม่ยอมให้ฉันบอกความจริงกับปาย ถ้าแกไม่จับปลาสองมือเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก ถ้าแกคบผู้หญิงทีละคน มันจะเป็นแบบนี้เหรอวะ
เฮ้ย
ไป
ปอย
ออกไป ออกไป